พี่เราบองมาป่ายมาันสกุลสกคนยินดีกับซูซองบัฒบานอินดี้นี่ใอยก็บม่มีอย่างไรมันนี่เขาจะมาคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับทอดปลาวันที่สุดที่มันสมดายไปเลย let's go วันนี้จะมาตั้งตั้งมอวไว้สไตล์วัฒนบานอินดี้ khó yên đi khó yên đi ôi xăng mèo nọ hôi nó mặn bé sức nó như mà hồi cửa bẹp làm cản con tin thôi này bây giờ bánh luôn

เดี๋ยวเขาจะเอาเอาปลาใส่หมอ้อเนาะทีเด,ดวยดดวย แค่มันจะแห้งเกินไปก<ป>่อนต้นน<ป>ีป้ปากก็ มื่อปลาก็สุกไปทีร้อนเนาะตอนนี้เนาะฮันยมันจะมาหยิบสินี้โคตรสุดเลยว้าวเบืง้งม่อนหนะ้าตามันจะเป็นสันนิว้าว wow. ตัวน,นี้ปลากระสุกแล้วเนาะหน้าตามันจะมันประมาณซ้ำนี่ถ้าจะมาชิมความกรอบมัน พราดูก็เหลมกันนะเนี่ยเราสะจะนัวๆเพราะว่าเซฟเป็นนัวลายแล้วนี่เขาจะมาเอากิิ่นรเสยเซฟป็นตามันยิ่ตั้งเดี๋ยวสักเดี๋ ห่างห่างห่งเสียความความกรอบของมัน ถือว่าโอเคยอยู่อืคลิปนี้ก็จบแค่เท่านี้เนอะ้ันไรมักก็ภากดไล์กดแซ่์ให้พี่ก็ลังใจคลิปต่อไปไรบอมักก็บุบบต้องเบิ่งเนอะเออแค่นี้แหละวาาเจ้บคอโกู